สวัสดีครับผม พบกับอีสานสายชิวแล้วครับ มื้อนี้พบกับครัวแม่น้อยครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ครับมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ เดี๋ยวเราต้มตีนไก่ไว้ก่อนให้มันเปื่อยๆก่อนครับ นี่อย่างแน่นะแม่นะ
มีหัวไชเท้า หัวผักกาด
หัวผักกาดขาว
ตีนไก่
ครัวกระท่อมสายชิวคือเก่าครับผม วันนี้กับบรรยากาศครึมๆฝนที่ตกอยู่มาเนาะ เดี๋ยวติดตามครับว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวแม่น้อยที่ออกมาเป็นยังไง เฮ็ดกินเอง มีผักบุ้ง อ๋อ คะน้า นี่ครับ มะระ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมานะ นี่แม่นี่ ถั่วดิน เลือดไก่ ถั่วงอกนี่นะครับ เครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ เดี๋ยวรอชมฝีมือแม่น้อย สิแซ่บบ่ มันเตาใหญ่ๆสิเลยครับ เตาเฮ็ดกับข้าวนี่แหละ โอ้ย ฝนดวดๆเลยล่ะ มาเด้อครับเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวนำกันมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มๆช่วงฝนหน้าฝนครับช่วงนี้ แม่น้อย อันนี้คือหยัง
น่องมัน
น่อง ต้มคือกันบ่
ต้มใส่กัน แข็ง
ต้มเปื่อยๆละลายในปากเลย หม้อใหญ่ๆครับ กินเบิดมื้อเลยล่ะ มื้อนี้เฮ็ดเทื่อเดียว
สองครัว สามครัว
สองครัว สามครัว สี่ครัวพุ้นล่ะ ได้เส้นไปเหรอแม่ นี่ครับ ติดตามครับผม โอ้ เข้มข้นครับ เรียบร้อยแล้ว น้ำก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้ว แต่เบิ่งดู เหนียวตุยๆเลยว่ะ ตีนน่อง มาเด้อครับเด้อ หอมหวาน
ทำผักก่อน ผักเตรียมเคี่ยวก่อน
น้องเคยอย่างแม่ลวกเส้น
เอาไว้จะต้มน้ำลวกเส้น
มีผักกันครับ เอาขวบถั่วดินเนี่ยถั่วดินแบบซองครับเนี่ยเอาปอกมาเรียบร้อยเอามาขัวเอาอย่างเดียว ปอกกันหล่อนนี่ออก ได้การเลยไม่ต้องไปแกะยากหน่วยเต็มหน่วยบ่เต็ม ครับ เรียบร้อยกับแกมพร้อม
แซ่บ
หน่วยเต็มดีครับ ครับ มีผักนอกจากอีกอย่างก็ครับเนี่ย ตั้งฉายนะใส่ก๋วยเตี๋ยว ขาดบ่ได้ มะระแช่เย็นๆได้กรอบๆ ได้การ ถ้าลวกเสียงกันแม่ ต้องเกาเหลานะ
แกะถั่วก่อน แม่จะแกะถั่วเอาลูกชิ้นไหมล่ะจะเข้ากันไหม
บ่หรอกลูกชิ้น
สนใจบ่ สนใจไหม
กระเทียมเจียวบ่มีบ่แม่
นี่ไงคะ
ใช่ โอ้
เจียวเอา มันจะหอม มันไม่หอมมันแข็ง
เจอจะบักทั่วเหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปแกะเอามา
แซ่บแซ่บ
เอามา
มันใหม่พูดบ่นี่
ตอนแรกว่าที่ไอ้ไส้เตานี่ไฟมันแห้ง ไฟมันแห้ง
มันเตาในนอกพุ่นน่ะ ฮ้อนๆครับ
มาจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว มาเด้อ ฮ้อนดอก เอากันลั่น
ถ้าเป็นผู้เฒ่าบ้านเฮาก็ใส่กระด้งฟาดออก
ตัดเราคนแล้ว
ผู้เฒ่าก็สิฟาดออก
ครัวแม่น้อย
ฟาดบ่เป็น
ครัวนอกบ้าน บรรยากาศก็ครึมๆดีดีครับมื้อนี้บ่แดด
บ่ได้ซักก็คงบ่ได้ซักดอยบรรยากาศว่าไว้
นี่เส้นเล็กบ่
ไม่เส้นเล็ก เส้นมีเหลืองอย่างนี้แต่ที่เป็นมีเหลือง
นั่นน้ำลวกมันบ่น่ะ เราต้องรอ น้ำลวกเส้น อันนี้บ่อุ่นไว้อีกติยามน่ะ
อุ่นอยู่ ข้างเขาเดียว
เครื่องปรุงเด้
ขาดบ่ได้ มีไปใส่ บ้านนอกผัก แต่ว่าทางร้านเขาก็บ่ใส่เด้
ใส่ใบมันเด้
เอาละ อันนี้แม่สิไปตำ
ใบอันนั้นน่ะ ตัวป่นไปตำ เปิ้นแล้วบ่
บ่โทษพ่อใหญ่นมเนี่ย
เกาเหลาครับ เกาเหลา มาเด้อครับเด้อ ปรุงแล้วบ่นี่
ชิมก่อน
บ่สมว่าบักนาวแม่ ต้องบักนาวสดเด้อ
ปรุงไหน
น้ำส้มแบบโจกตัวนี้
อีหยัง น้ำส้ม
แบบโจกเด้นี่ หูใหญ่ๆ นี่
บอกเลยเปิดแฮงที่ใหญ่เจ้าหรอก
ของอาจารย์ผสม ผสมน้ำหรือเปล่า น้ำส้มผสม ผู้ลางคนเขาบ่ผสมเด้ เขาเอาน้ำส้มล้วนๆ แล้วมันจะบ่เปลือง
เกาเหลากันครับ เราจะตามด้วยก๋วยเตี๋ยว แม่บ่อุ่นไว้เหรอ ฮะ โอ้ ฮ้อนอยู่ เทถ่านไว้ติล่ะ เออ
ลูกน้ำ เมา มันขึ้นเมา เมา เมา เมา
มาเลยครับเด้อ ก๋วยเตี๋ยวนำกันครับผม แซ่บๆ มื้อนี้
เอาดากตำเตาทั้งนี้ได้อลูกพี่
โอ้ย จอบถาม อันเดียวคือน้อยแบบไหนก็บ่ยินเสียงเว้าว่าซั่น ว่าแต่บ้านไม่ใช่ดวนไอ้ โอ้ย พอมันมีมันว่าเรายืนอย่างโซ่ลง
ไปกินนะวะ ไปมาก๋วยเตี๋ยว
ตัดสินใจแทนคนกินเลย น้ำยัง
แล้วผู้ใดเข้าไป เพราะว่ามันต้องเป็นอะไรแบบว่า
มันบ่ฮ้อนติ
จุดไฟ
ซื้อไม่ติดแล้วเหรอ
79 บาท
ร้านวันก็มีเด้อ
ก็นี่แหละก็ซื้อมาจากร้านวันนี่แหละ 79 บาท
แม่ค้าครับ ก็ตั้งร้านขายแบบนี้ได้เด้เนี่ย นั่งโต๊ะจังที่กินเลย
แป๊บนึงน้ำไม่เดือด
พุ่นใต้ห่มแน่ นั่งกระท่อมนอนอูกินเลยก็ได้ <laughs> ชิวเนาะก็ก๋วยเตี๋ยวสายชิวครับ พอแล้วแม่นี่มันบ่ฮ้อน
น้ำไม่ได้ฮ้อน แม่น
เอาบ่มีกล้วยใส่บ่
โอ้ยบ่เป็นร้านค้าเนาะเฮีย
ป้ากล้วยใส่ไหมกล้วยใส่ถุงไหมของป้ามีอยู่ของป้ามีอยู่
เออบ่แค่ถุงเดียวนึง
ฝุ่นเตาถ่านผมยังจวด
รอให้มันหมด เดี๋ยว มันก็ต้องเดือด ไปโดน ตักน้ำ
แม่ค้าครับ ซื้ออยู่ที่หรอแม่เปิดร้านขาย <laughs> ต้มเส้นไหมก๋วยเตี๋ยวบ่ขายขายต้มเส้น ต้มเส้นใส่ตีนไก่นัวต้มเส้นไหม
หาแล้วสื่อมา
เอาแต่ว่าขั้นติแม่มันที่ล่มด้วยน่ะ ถุงยางนางยางอยู่เลย นี่ดิ
ยางที่มาใกล้กันไง
มันสิโหลหมอนหมอเนาะ
มันหมอใช่ มันหมดหลก เกิดอ่อนไป คอยมากินแข็งเนาะ
งอนผู้เฒ่า
อ่อนยังก็เดือดยากแต่เพราะมันนี่ล้มมันล้มเลยเนี่ยมันบอก
38 โมงผมไว้หลังก็เบิ้งไม่ย่างไปใส่ทั้งน้ำกระท่อม แล้วกินยังแน่แล้ว
เจียมเจียวพริกไทย หอม
ชูรสนะคะชูรส ใส่เยอะแซ่บเยอะ
ขึ้นน้อย ขึ้นฉ่ายใส่หรือเปล่า
ใส่แล้ว
อิหยังก็คือนี่เนาะ จักบาทนี่คิดว่าจะขาย
ไม่รู้ว่าเขาขายกัน
25 บาท
เอาไปใส่ถุงป้าไป
นี่ครับ หนึ่งถลุงหนึ่งชุด มาเด้อครับเด้อ ก๋วยเตี๋ยวนำกันแซ่บๆ มื้อนี้ เบิ้ลอีกแล้วบ่ โอ้ย แม่ค้ากินดูปานนี้ขาดทุนแล้ว ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ วันพักผ่อนอยู่บ้านมื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เนี่ยที่เอาไปฝากนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวนำกันครับ แซ่บๆ นะครับผม
ซุปวันละเส้นก็ได้
ครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับผม ได้เงินก็ร่ำรวยร่ำรวย ถึงรางวัลที่ 1 นะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ